ชายคนหนึ่งยอมจ่าย 500,000 บาท เพื่อแต่งงานกับหญิงสาวพิการ แต่ในคืนแรกเมื่อเขาได้เห็นความลับที่เธอซ่อนอยู่ตรงนั้นทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องลุ้นจนไม่กล้ากระพริบตา ค่ำคืนนั้นลมอุ่นพัดผ่านหน้าต่างห้องหรู ผ้าม่านสีทองพลิ้วเบาๆราวกับซ่อนความลับบางอย่าง ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่บนเตียง หัวใจเต้นแรงดังก้องในหูของตนเอง เขามองหญิงสาวที่กลายมาเป็นภรรยา ใบหน้าของเธอสวยงามแต่ร่างกายอ่อนแรงนั่งอยู่บนรถเข็น แสงไฟสีเหลืองนวลสะท้อนเงาบนผิวไม้เงียบงัน ทุกวินาทีช่างยาวนานเกินทน เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะกดดัน ราวกับย้ำเตือนว่าช่วงเวลาสำคัญกำลังมาถึง หญิงสาวยกสายตาขึ้นช้าๆ แววตาของเธอเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความลับ ริมฝีปากเม้มแน่นก่อนคลี่ยิ้มที่เหมือนมีในบางอย่าง ชายหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้ ฝ่ามือเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ กลิ่นดอกมะลิจากพวงมาลัยแต่งงานยังคงหอมอบอวล แต่กลับผสมกับกลิ่นความตื่นเต้นจนแทบหายใจไม่ออก ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนเชื้อเชิญ แต่ก็เหมือนการปิดบังในเวลาเดียวกัน เขามองตรงนั้นของเธอด้วยสายตาหนักแน่น แล้วในวินาทีนั้นเอง สายเลือดในกายพลุ่งพล่าน ขนทั่วร่างลุกชัน หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดคิดมาก่อนเลย ภาพนั้นตราตรึงอยู่ในสายตา เหมือนประตูชะตาชีวิตถูกเปิดออกอย่างรุนแรง เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางเสียงฟ้าผ่าที่ดังสะท้อนในอก คุณอยากให้ผมเล่าต่อจากจุดช็อกนี้ไปจนถึงผลลัพธ์ที่เขาต้องเผชิญ หรือให้คงบรรยากาศกดดันภายในใจของเขาไว้นานๆก่อนดีครับมือของเขายังสั่นไม่หยุด ดวงตากวาดมองซ้ำอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตา แสงไฟที่สะท้อนลงบนผิวกายของเธอทำให้ทุกเส้นสายทุกความจริงปรากฏชัดเจน เขากลืนน้ำลายยากเย็น ความร้อนในอกปะทุขึ้น เหมือนเปลวไฟลามไปรอบห้องเงียบงัน เสียงหัวใจเต้นกระแทกซี่โครงจนแทบทะลุออกมา หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง สายตาเธอเต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่ก็มีประกายบางอย่างที่ซ่อนความจริงไว้อย่างแยบยล ริมฝีปากเธอสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนกำลังรอคำตัดสินจากเขา ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนถูกผลักให้ยืนอยู่ตรงขอบเหว ด้านหนึ่งคือความจริงที่ไม่อาจถอยหลัง อีกด้านคือความลับที่ไม่มีทางย้อนกลับไปได้ เขาเพิ่งทุ่มเงินครึ่งล้านเพื่อซื้อความผูกพันครั้งนี้ แต่กลับได้บางสิ่งที่ทำให้โลหิตไหลเวียนแรงกว่าเดิม เสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วง ผสมกับกลิ่นดอกกุหลาบที่ประดับทั่วห้อง กลายเป็นความอึดอัดที่บีบคั้น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบคอ ทุกประสาทสัมผัสของเขาถูกปลุกเร้า ทั้งความหวังความกลัวและความสับสน หญิงสาวยื่นมือออกมาช้าๆ มือเล็กๆสั่นสะท้าน สัมผัสฝ่ามือของเขาที่เต็มไปด้วยเหงื่อเย็น สัมผัสนั้นเหมือนสายฟ้าฟาด เขาสะดุ้งหัวใจเต้นแรงขึ้นอีก เธอเอ่ยเสียงเบา เสียงสั่นเครือจนแทบกลายเป็นกระซิบ ตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหม คำพูดนั้นเหมือนกุญแจไขประตูความลับ ทุกสิ่งที่เขาพยายามทำใจกลับพังทลาย ดวงตาของเธอมีทั้งความเศร้าความกลัวและความยอมรับ เหมือนเธอรู้มาตลอดว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเจอความจริงนี้ ชายหนุ่มไม่ตอบ ริมฝีปากเขาเม้มแน่นจนเลือดซึม เหงื่อไหลซึมเต็มหน้าผาก เขามองเธออีกครั้ง แล้วในวินาทีนั้นเอง ความคิดในหัวพลุ่งพล่านจนไม่อาจหยุดได้ ภาพเงินครึ่งล้านบาทที่เขายกให้เธอผุดขึ้นมาในความทรงจำ ภาพพิธีแต่งงานที่ทุกคนยิ้มแย้มยังคงติดตา แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังสั่นคลอนเหมือนปราสาททรายถูกคลื่นซัด เสียงนาฬิกาดัง ติ๊กต๊อก ดังก้องย้ำเตือนให้เขาต้องเลือกทาง เลือกระหว่างการก้าวถอยหลัง หรือยอมรับชะตาที่เหมือนถูกรางวัลใหญ่ แต่เป็นรางวัลที่เขาไม่เคยคิดอยากได้มาก่อน เขาหายใจแรงขึ้น มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด สายตาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความโลภแปลกประหลาด ในหัวเขามีเพียงความคิดเดียว ว่าคืนนี้กำลังจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาลเขายืนนิ่งอยู่กลางห้อง ลมหายใจขาดห้วงเหมือนจมน้ำ สายตาจ้องเธอไม่กระพริบ ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนก้อนหินหนักกดลงบนอก หญิงสาวยังคงยกมือจับมือเขาไว้แน่น ผิวกายของเธอเย็นแต่สัมผัสนั้นกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตาคู่นั้นเหมือนขอร้องเหมือนวิงวอน แต่ในความลึกซึ้งยังแฝงประกายลึกลับบางอย่าง เขารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในร่างกาย เหมือนเลือดทุกหยดกำลังพุ่งกระแทกหัวใจ เสียงในหัวดังขึ้นไม่หยุด นี่คือความจริง นี่คือสิ่งที่เธอปิดบัง บรรยากาศในห้องแน่นหนาหนักหน่วง แสงไฟสีเหลืองนวลกลับดูเหมือนกลายเป็นคมมีด ตัดลงกลางความรู้สึกของเขา กลิ่นดอกกุหลาบที่โรยไว้รอบเตียงเริ่มเปลี่ยนเป็นกลิ่นอับอึดอัด เหมือนทุกสิ่งรอบตัวสมคบคิดบีบเขาให้ขยับไปข้างหน้า เขากลืนน้ำลายช้าๆ เสียงดังชัดเจนในความเงียบ มืออีกข้างยกขึ้นเช็ดเหงื่อที่ไหลรินลงข้างแก้ม หัวใจเต้นถี่เร็วเกินควบคุม ทุกการเต้นเหมือนค้อนทุบลงบนอก หญิงสาวเอ่ยอีกครั้ง เสียงเบาจนแทบกลายเป็นสายลม คุณยังอยากอยู่กับฉันหรือไม่ คำถามนั้นพุ่งเข้ามาในหัวใจเหมือนหอกแหลม เขาไม่สามารถตอบได้ทันที ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไร้ถ้อยคำ ความทรงจำเรื่องเงินครึ่งล้านที่เขาทุ่มให้แล่นเข้ามาในสมอง ทุกภาพในพิธีแต่งงานผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว ญาติพี่น้องที่ยิ้มให้ เสียงสวดมงคล รอยยิ้มของแขกในงาน ทั้งหมดเหล่านั้นเหมือนโซ่ตรวนมัดเขาไว้ เขามองเธออีกครั้ง ในสายตาของเธอมีทั้งความอ่อนแอและพลังบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ เหมือนเธอคือประตูที่เปิดไปสู่โชคชะตา เขารู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่เหนือกว่าความกลัว แรงดึงดูดที่เหมือนการถูกรางวัลใหญ่ แต่เป็นรางวัลที่ไม่อาจตีมูลค่าเป็นตัวเลขได้ หัวใจเขาสับสน อยากหนีออกจากห้องแต่ขากลับไม่ยอมขยับ อยากตะโกนแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ร่างกายทั้งร่างเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หญิงสาวค่อยๆโน้มตัวเข้ามา สายตาเธอยังคงไม่ละไปจากเขา กลิ่นกายอ่อนหวานของเธอแผ่ซ่านเข้ามาใกล้ ความอึดอัดยิ่งทวีคูณ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนกำลังพาเขาเข้าสู่ทางแยกสุดท้าย เขาหลับตาลงชั่วขณะ พยายามรวบรวมสติ แต่สิ่งที่ตามมาคือภาพฝันลางๆ ภาพลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ภาพเสียงเฮลั่นของผู้คน ภาพเงินจำนวนมหาศาลที่กองอยู่ตรงหน้า เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ดวงตาของหญิงสาวยังคงอยู่ตรงนั้น เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบธรรมดา เต็มไปด้วยพลังที่บีบหัวใจเขาจนแน่น ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจสองคนสลับกัน เงาไฟบนผนังโยกไหวราวกับเต้นตามจังหวะหัวใจ บรรยากาศคับแคบเหมือนโลกทั้งใบหดเล็กลงจนเหลือเพียงเตียงหรูและสองร่างที่จ้องกัน เขารู้แล้วว่าเขาไม่อาจถอยหลังได้อีก ทุกย่างก้าวต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และคำถามเดียวที่หลอนในหัวคือ นี่คือพรจากฟ้า หรือคำสาปที่เขาเพิ่งยอมรับเข้ามาในชีวิต เขายืนนิ่งมือทั้งสองข้างยังคงสั่น ลมหายใจถี่สั้นเหมือนกำลังถูกไล่ต้อน เสียงในอกดัง ตุบๆ จนหูอื้อ สายตาไม่สามารถละออกจากร่างตรงหน้าได้ หญิงสาวยังคงยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่ใช่ความสุขแต่เป็นยิ้มที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข เหมือนกับกำลังจะบอกว่า หากคุณก้าวเข้ามาอีกก้าว ชีวิตคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศในห้องเงียบงันจนได้ยินเสียงลมลอดหน้าต่าง ผ้าม่านขยับช้าๆราวกับวิญญาณกำลังเลื้อยผ่าน กลิ่นดอกกุหลาบที่ครั้งหนึ่งหอมหวาน กลับกลายเป็นกลิ่นหนักหน่วงเหมือนลมหายใจของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ เขาไม่รู้ว่าเป็นความหวาดกลัวหรือเป็นแรงดึงดูด แต่หัวใจกลับสั่งให้เขาขยับเข้าไปใกล้ ราวกับว่ามีเชือกเส้นบางๆลากเขาไปสู่ความมืด ทุกก้าวที่เดินไปเสียงไม้พื้นห้องดังเอียดอาด เหมือนเสียงสะท้อนจากบาดาล หญิงสาวโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย เส้นผมดำยาวของเธอร่วงลงมาปิดใบหน้า ทำให้เธอดูลึกลับยิ่งขึ้น เธอเอ่ยเบาๆ สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เขากัดฟันแน่นความคิดตีกันวุ่น นี่มันอะไรกัน ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนกำลังถูกรางวัลใหญ่ แต่ก็เหมือนถูกสาปไปพร้อมกัน เขาหยุดตรงหน้าเธอ ระยะห่างเพียงแค่เอื้อมมือ กลิ่นหอมประหลาดลอยเข้ามาแรงขึ้น เป็นกลิ่นที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทั้งหอมทั้งขมทั้งเย็นเยือกในเวลาเดียวกัน หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ แววตาเธอเต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่เหมือนจะฉีกหัวใจเขาออกเป็นเสี่ยง ราวกับเธอรู้ทุกอย่างที่เขากำลังคิด เธอรู้ว่าเขากำลังลังเล เธอรู้ว่าเขากำลังกลัว และเธอก็รู้ว่าเขาไม่มีทางหนีไปได้ เขายกมือขึ้นแตะไหล่เธอ สัมผัสนั้นทำให้ร่างกายเขาเหมือนถูกไฟช็อต ความจริงที่เธอปกปิดไว้กำลังเปิดออกทีละน้อย และยิ่งเขามองลึกลงไป ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองถูกดูดเข้าไปในความลับดำมืดที่ไม่มีทางย้อนกลับ สายตาของเธอคมกริบ เหมือนดวงตาที่ผ่านการเห็นทุกความเจ็บปวดและทุกโชคลาภบนโลกใบนี้ เธอเอ่ยอีกครั้ง เสียงเย็นเยียบจนขนลุกซู่ คุณเลือกแล้วนะ คืนนี้คุณจะไม่มีวันเหมือนเดิม คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางใจ เขาสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นแรงเกินทนจนแทบระเบิดออกมา และในวินาทีนั้นเอง เงาของบางสิ่งในร่างเธอที่เขาเพิ่งเห็นชัดเจน ทำให้โลหิตในกายเขาไหลพล่าน ทั้งหวาดกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งคล้ายคนบ้าคลั่ง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง ขาของเขาเหมือนติดตรึงไว้กับพื้น หญิงสาวยื่นมือออกมาอีกครั้ง มือที่สั่นแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้เขาขยับไม่ได้ โลกทั้งใบเงียบสงัด นาฬิกาบนผนังหยุดเดิน ไฟในห้องสว่างวาบแล้วมืดลงเล็กน้อย เหมือนทุกสิ่งกำลังยอมรับว่าความจริงนี้ไม่อาจปิดบังได้อีก หัวใจเขาเหมือนถูกบีบแน่น ภาพเงิน5 ล้านร้อยพันที่เขาจ่ายแล่นเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ภาพเงินอย่างเดียว มันคือภาพลอตเตอรี่อยากสว่างจ้า เหมือนโชคชะตากำลังประกาศว่า เขาเพิ่งกลายเป็นผู้ชนะในเกมที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ริมฝีปากเขาสั่น คำพูดไม่อาจหลุดออกมา แต่สายตาของเขาเริ่มยอมรับ และในขณะเดียวกัน ความหนาวเย็นก็ไหลเข้ามาในจิตวิญญาณ เหมือนเขาเพิ่งเซ็นสัญญากับโชคชะตาที่ไม่มีวันหวนคืนหัวใจของเขายังคงเต้นแรง เสียงนั้นดังเหมือนกลองศึกอยู่ในอก ความมืดครอบคลุมห้องหรูที่ครั้งหนึ่งเขาคิดว่าจะเป็นห้องแห่งความสุข แต่บัดนี้มันกลับกลายเป็นคุกที่มองไม่เห็นกำแพง เขาจ้องเธอไม่กระพริบ เงาของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาวนั่งนิ่งบนรถเข็น ผ้าลูกไม้พลิ้วตามแรงลมที่ลอดหน้าต่างเข้ามา ราวกับเธอไม่ใช่เพียงหญิงสาวธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่ซ่อนพลังและชะตากรรมที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ หญิงสาวยื่นมือออกมาช้าๆ ปลายนิ้วเรียวซีดขาวเหมือนกระดาษ สัมผัสอากาศรอบตัวจนเกิดเสียงเสียดเบาๆ เธอไม่พูดสักคำ แต่ดวงตาของเธอกลับเอ่ยคำถามที่กรีดแทงหัวใจเขา คุณพร้อมจะก้าวเข้าสู่ความจริงแล้วหรือยัง เขาขยับปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา คอแห้งผากเหมือนมีฝุ่นหนาทับถม เหงื่อเย็นไหลอาบขมับลงมาตามแก้ม มือกำแน่นจนเล็บกดลึกเข้าฝ่ามือ เลือดซึมออกมาแต่เขาแทบไม่รู้สึกเจ็บ สายตาของเขาเลื่อยจากใบหน้าเธอลงไปจนถึงส่วนล่าง และสิ่งที่เห็นยังคงเป็นภาพเดียวกับที่ทำให้เขาช็อก ภาพที่ทำให้โลหิตในกายเดือดพล่าน ภาพที่บังคับให้เขาต้องยอมรับว่า นี่คือความจริงที่หลีกหนีไม่ได้ ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามา ผ้าม่านสีทองปลิวสะบัดแรงจนเกิดเสียงดัง แสงไฟในห้องสั่นไหววูบวาบ เงาของทั้งคู่ทอดลงบนผนังเหมือนภาพปีศาจกำลังสยายปีก หญิงสาวหายใจแรงขึ้น แผนนอกของเธอกระเพื่อม ริมฝีปากเม้มแน่นแล้วปล่อยคำพูดออกมาเสียงสั่น คุณคือคนที่ฉันรอคอย เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด คำพูดนั้นทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน ขาอ่อนแรงจนแทบทรุดลงตรงหน้าเธอ ภาพเงินครึ่งล้านที่เขาจ่ายออกไปเริ่มเลือนหาย สิ่งที่เหลืออยู่คือความรู้สึกเหมือนถูกผูกพันธะ เหมือนเขากำลังกลายเป็นเจ้าของบางสิ่ง และในเวลาเดียวกันก็เป็นนักโทษของมันด้วย เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กตอกติ๊กตอก แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่เพียงการบอกเวลา มันคือเสียงเตือนให้เขาเข้าใจว่า ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาโน้มตัวลงใกล้ สัมผัสกลิ่นกายอ่อนหวานปนกลิ่นเย็นเยือก เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานบนหลุมศพ สวยงามแต่เต็มไปด้วยความตายที่ซ่อนอยู่ หญิงสาวเอื้อมมือแตะใบหน้าเขา สายตาเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ราวกับดวงตานั้นสามารถอ่านใจได้หมดทุกอย่าง เธอกล่าวเบาๆ ตั้งแต่คืนนี้คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกเสียงหายไปเหลือเพียงหัวใจเขาที่เต้นแรงไม่หยุด และความจริงที่ค่อยๆเปิดเผยออกมาเหมือนม่านถูกฉีกกระชาก สิ่งที่เขาเห็นในตัวเธอ คือชะตากรรมที่ไม่อาจปฏิเสธ คือรางวัลใหญ่ที่ไม่ใช่เพียงเงินทอง แต่เป็นรางวัลที่อาจแลกมาด้วยชีวิตของเขาเอง หัวใจเขายังเต้นแรงไม่หยุด ดวงตาไม่อาจละออกจากใบหน้าของหญิงสาว เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังสะท้อนในห้องเงียบ เหมือนสองจังหวะที่กำลังสอดประสานกันอย่างน่าประหลาด เธอยังคงจ้องเขา สายตาลึกจนเหมือนกำลังดึงเขาเข้าไปในวังวนลึกลับ รอยยิ้มบางๆบนริมฝีปากนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชะตากรรม เหมือนเธอรู้ผลลัพธ์ทั้งหมดอยู่แล้ว เพียงแต่รอให้เขาเป็นผู้ค้นพบด้วยตัวเอง ชายหนุ่มค่อยๆทรุดตัวลง หัวเข่ากระทบพื้นไม้ดังเบาๆ เขาหายใจหอบเหงื่อไหลชุ่มทั้งแผ่นหลัง มือสั่นจนควบคุมไม่ได้ เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางระหว่างสวรรค์และขุมนรก หญิงสาวโน้มตัวมาข้างหน้า เงาผมดำยาวปิดครึ่งใบหน้า เธอกล่าวเสียงช้าชัดเจน คุณไม่ใช่คนแรกที่ยืนตรงนี้ เขาเงยหน้าขึ้นทันที คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ ไม่ใช่คนแรก ความหมายของมันชัดเจน และยิ่งตอกย้ำให้เขารู้ว่า ความลับของเธอใหญ่เกินกว่าที่เขาคิด เขามองรอบห้อง แสงไฟริบหรี่ ภาพสะท้อนในกระจกบานใหญ่ตรงผนังเผยให้เห็นเพียงเงาเขา แต่เบื้องหลังกลับมีเงาร่างอื่นเคลื่อนไหวแผ่วเบา เขาหันกลับไปมองทันที แต่ห้องยังว่างเปล่า เหลือเพียงหญิงสาวนั่งอยู่ตรงนั้น ความหนาวเย็นแล่นผ่านกระดูกสันหลัง เขารู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่เฝ้ามองอยู่ในความมืด ทุกเส้นขนลุกชันจนเจ็บผิว เสียงในหัวดังซ้ำๆ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือชะตากรรม หญิงสาวยกมือขึ้นแตะสร้อยคอที่เธอสวม เป็นสร้อยเงินเก่าแก่สลักลวดลายโบราณ เธอจับมันแน่นแล้วกระซิบเสียงเบา สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่กำหนดอนาคตของเรา ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงแรงบีบรัดรอบหัวใจ เหมือนถูกดึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ภาพในหัวพลันแวบขึ้น ภาพผู้ชายแปลกหน้าหลายคน ใบหน้าขาวซีดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขายืนในห้องเดียวกันนี้ ก่อนที่แสงสว่างจะแผดเผาพวกเขาหายไป เขาสะดุ้งเฮือกหายใจแรงเหมือนจะขาดใจ มือยกขึ้นกุมอกแน่น ขณะที่ดวงตาหญิงสาวยังคงเย็นชา ไม่มีร่องรอยสะทกสะท้านใดๆ เธอเพียงพูดเบาๆแต่ชัดเจนพอจะทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นคลอน ถ้าคุณเลือกจะอยู่ต่อคุณจะได้ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณเลือกจะหนีคุณจะสูญเสียแม้กระทั่งลมหายใจสุดท้าย เขานิ่งไป คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท นาฬิกาที่หยุดเดินกลับเริ่มขยับอีกครั้ง ติ๊กตอกติ๊กตอก เสียงนั้นดังชัดเจนจนเหมือนนับถอยหลังชีวิต เขาหันไปมองหญิงสาวอีกครั้ง ในดวงตาเธอมีประกายคล้ายเปลวไฟ ทั้งอบอุ่นทั้งทำลาย ทั้งให้ชีวิตและพรากชีวิต เขารู้ในทันทีว่า ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ไม่มีทางหวนกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว ชายหนุ่มนั่งนิ่งหัวใจยังคงสั่นไหวรุนแรง คำพูดของหญิงสาวสะท้อนก้องอยู่ในหัว ถ้าคุณอยู่ต่อคุณจะได้ทุกอย่าง ถ้าคุณหนีคุณจะสูญเสียแม้กระทั่งลมหายใจ เขาหลับตาลงช้าๆ ทบทวนเงินครึ่งล้านบาทที่เขายอมแลกไป ทบทวนเสียงหัวเราะของแขกในงานแต่ง ทบทวนความฝันที่เขาคิดว่ากำลังเริ่มต้น เมื่อดวงตาเปิดขึ้นอีกครั้ง เขาเห็นหญิงสาวนั่งรออยู่ตรงหน้า รอยยิ้มอ่อนโยนค่อยๆปรากฏบนใบหน้าเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มลึกลับอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่มอบชะตาใหม่ให้เขา เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ยื่นมือออกไปรับมือเธอ สัมผัสนั้นอุ่นอย่างประหลาด เหมือนสายโซ่ที่มองไม่เห็นคลายออกจากอก หัวใจที่เคยเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว กลับสงบลงด้วยความยอมรับ เธอเอ่ยเสียงเบา คุณเลือกแล้วและนี่คือรางวัลของคุณ ทันใดนั้นแสงไฟในห้องสว่างนุ่มนวล กลิ่นดอกกุหลาบหอมหวานอย่างแท้จริง เงาที่เคยกดดันหายไป เหลือเพียงบรรยากาศที่อบอุ่นและสงบสุข ชายหนุ่มยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในค่ำคืน เขารู้ว่าแม้สิ่งที่ได้มาจะเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่เขาได้เจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าลาภลอยหรือเงินทอง เขาได้เจอโชคชะตาที่ผูกพันชีวิตสองคนเข้าด้วยกัน และในคืนนั้นเอง เขารู้ว่าเงินครึ่งล้านไม่ใช่สิ่งที่เขาได้เสียไป แต่คือกุญแจที่นำพาเขาเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ แต่คือรางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิต